เฮ้ย ร้อนแล้วลูก มุดน้ำระบาด ดีร้ายมันวะ ครับผมวันนี้ก็มีควายเขาไหมครับ3ตัวครับผม ส.สถิตฟาร์มนำเขาอีกแล้วครับผมพี่น้อง ผู้ใดสนใจกระทักมาด้วยครับผม ยกชุดเลยครับผม ครับวันนี้ก็ผ้ามาให้อาหารงัวครับ เอาหยามมาส่งลูกน้องครับผมมื้อนี้ ผ้ามาเบิ่งงัว ตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยครับ นี่กำลังงาม ตาหักดีครับตัวนี้ มาเบิ่งรุ่นอีกรุ่นใหญ่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นกัด ผสมไปแล้วครับ ล่อผ่านรอบอยู่ตัวนี้เป็นกัดเพศผูครับ ตัวนี้เปิดไว้อยู่25,000ได้ครับผม สูงประมาณ120นี่ครับ ความหนา ผู้ใดสิหาไปคุ้นเขาฟาร์มคุ้นครับ ต่อรองไหนครับราคา ตัวนี้เป็นแม่ งัวแม่ท้องละ5 เดือนครับ ตรวจท้องให้เรียบร้อยประกันท้องแล้วครับผม เปิดไว้อยู่42,000ครับต่อรองได้บักหลายครับต่อได้เบิดมือเลย ตัวนี้เป็นชุดเล็กครับเอามาคุ้นเหรียญครับ อยากจอยอยู่ลบนมแน่จักหน่อย มี11ตัวครับชุดนี้ ชุดเขาคุ้นครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งงัวผูเขาไม่ครับเมื่อวาน เขาไม่ ใครเสียเอาไปคุ้นเอาเนื้อ หรือเสียพอฟันก็ได้ครับลูกกาลิสครับผมตัวนี้ KF68 สร้างหยายไปเทื่อมือแล้วรถสู้ครับ อีหยังหน่อนี่ครับ วันนี้มาถ่ายคลิปพออีหยังหน่อนี่เขาเอิ่นอีหยังหน่อครับพี่น้อง ล่วง อีหยังนี่แดงๆนี่เบิ่งนี่ นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งคุ้ยครับ อ๋อแม่นบ่ นึกว่ามันง่วงขี่ออกมาเลย ตัวนี้ควายเขามาไหมครับพี่น้อง ควายแม่ครับแม่สาวหน่อย กำลังเป็นตาหัก กินหญ้าเก่งๆครับเมื่อวานลอยน้ำอยู่เบิดมือ มาเบิ่งตัวนี้ครับตัวนี้เป็น ลูกควายครับตัวผู้ครับ ตัวผู้ ตาหักคือยังนี่ ตัวนี้มาเบิ่งแม่คุ้มฝูงมันครับ นี่ครับ แม่คุ้มฝูงเพิ่น แม่ไปใส่ลูกแล่น้ำก้นต่อยต่อยครับพี่น้องเรียนน้ำอยู่ตุ้มๆอยู่มัน เดี๋ยวสิขึ้นวิดีโอให้เบิ่งภาพเมื่อวาน ครับผมวันนี้ก็ เอาหยามาส่งเรียบร้อยแล้วครับ เราจะกลับไปทำงานต่อครับ ครับผมขอบคุณครับผม เรื่องราคาควายก็เปิดอยู่ด้วยครับผม คู่ลูกนี่45,000ครับ นะครับสองตัวนี่นะครับ 45,000ยกชุดครับ ไปน้ำกัน ครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ